สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวเฉลียวนำเสนอนะคะ เราจะยำวุ้นเส้นหมูสับนะคะ นี่เลย น้ำปลายี่ห้อนี้ไม่ค่อยเค็มนะคะ <laughs> เราก็จะปรุงเลย เราจะใส่ ผงอร่อย ผงชูรสนั่นแหละ ผงอร่อยน่ะ เราก็จะตัดหวานนิดนึง หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนครึ่งนะคะนี่ หนึ่งช้อนครึ่ง เราก็จะอยู่ในครัวนะคะ นี่ นี่เราบีบมะนาวลงไปเลย ชอบเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆ เราบีบสดๆเลยนะคะ เราไม่ได้คั้นไว้นะ บีบสดๆเลย วันนี้ ยำวุ้นเส้นทานนะคะ วันนี้ ช่วงนี้จะไม่ทานข้าวเย็น <laughs> ช่วงนี้จะงดข้าวเย็น ใช้มะนาวสองลูกนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็คน เราใส่น้ำเยอะหน่อยเนาะ เราชอบซดน้ำ บางคนเขาไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ แต่เฉลียวชอบซดน้ำใส่น้ำเยอะ อืม เสร็จแล้วค่ะ ปรุงในแบบของเราเนาะเขาเราชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้น อันนี้ ผัก ผักขึ้นช่ายเนาะ แล้วก็พริกขี้หนูซอย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราใส่วุ้นเส้นน้ำก็แห้งนะเนาะ เรายำวุ้นเส้นหมูสับนะคะ เราเราลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะวุ้นเส้น โอ้โห กินหมดนี่ก็ เยอะแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นี่เลยจ้า น่าทานแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้ะ เห็นไหมน้ำก็แห้งแล้ว พอเขาเจอวุ้นเส้นเข้าไปน้ำก็แห้ง คนให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆ คนให้เข้ากัน เราอยู่คนเดียวครัวเล็กๆทำคนเดียวกินคนเดียวเราก็ไม่ใช้ เราใช้ปิกนิกนะคะ เราไม่มีเตาใหญ่เราไม่ได้ทำเยอะ นี่เลยจ้ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ